โอเคครับผมวันนี้ก็มารีวิวโกโจซาโตรุนะครับผมน่านี่ตัวนี้เลยนะครับในอัปเดตหนึ่งเนาะอัปเดตใหม่เป็นตัว Secret ด้วยนะแล้วก็ stat ก็ประมาณนี้นะ S S Z นะก็ประมาณนี้เลเวลหกสิบนะครับวันนี้จะมารีวิวให้ดูกันนะก็สามารถที่จะกดใส่อย่างนี้ได้นะครับแต่ว่ามันคือแสงมันมันเยอะไปหน่อยอ่ะเออแสงสีเสียงมันเยอะไปหน่อยนะมันก็เลยอย่าอย่าใส่ดีกว่านะมันมันรกมันรกอืมก็วิธี EVO เลยง่ายๆก็คือเราก็หาในตู้เนาะสุ่มเอาแล้วก็หาเนี่ยตัวแบบเนี้ยอ่าหาแค่ตัวเดียวพอแล้วนะตัวเดียวพอแล้วก็ไปเอาเล่นเก็บนิ้วสุคุนะแล้วก็เอามาแลกตรงนี้นะครับนิ้วสุคุนะก็ได้จากโหมด Infinity ใน story ใหม่นะครับก็แลกแล้วก็ EVO เลยไม่ต้องหามาหลายตัวแบบนี้นะเพราะว่ามันมันขึ้นดาวไม่ได้ถึงแม้มันจะมีเห็นปะขึ้นบอกสามดาวแต่พออัพมาเป็นขั้นเอ่อ Secret แล้วเนี่ยมันมันขึ้นดาวไม่ได้นะก็เสียดายเลยโกโจก็เกลื่อนเลยนะทีนี้โอโอเคไปตอนนี้เดี๋ยวเรารีวิวโกโจก่อนเนาะเดี๋ยวตารอบหน้าคลิปหน้าเนี่ยเราได้ตัวอื่นมาแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวตัวอื่นเนาะโอเคไปเราไปโหมด Infinity ของด่านนี้เลยเป็นการรีวิวแบบปกติบ้านๆของเราเลย <coughs> เป็นการรีวิวแบบปกติบ้านๆเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะก็ไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายก็แค่จะมาบอกว่าเอ่อมันมันเป็นยังไงแบบว่าการตีการดามง damage อะไรงี้นะคร่าวๆไม่ได้บอกถึงคุณสมบัติแบบลึกๆนะเพราะว่าคือมันก็อาจจะละเอียดไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคส่วนตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวรอคลิปหน้าคลิปหน้าตอนนี้กำลังพยายามปั้นอยู่แล้วก็พยายามให้เวลมันขึ้นอยู่เนาะยังขี้เกียจใช้ไอ้พวกของเอามาอะไรอะของที่แบบเอาไว้ขึ้นเวลอะนะ <laughs> รอก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรากันข้างหลังไว้ก่อนนะต้องกันนะต้องกันนะไม่กันไม่ได้นะอ่ะวางแม่งเลยนะทำให้หมดให้มันแน่ใจว่าจะได้ไม่หลุดนะแล้วเดี๋ยวเราวางโกโจกันก็โกโจเนี่ย อืม พี่คิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง damage เยอะที่สุดแล้ว ถ้าไม่นับรวมว่าตัวอื่นมี Monarch หรือเปล่านะ แบบไม่นับรวมตัวอื่นเลยที่แบบมี buff นู่น buff นี่ buff นั่น อันนี้คือแบบเดิมๆเลยอ่ะ แค่ EVO มาแล้วก็ stat S S Z แล้วก็มีไอเนี้ยแค่เพิ่มระยะนะ แค่เพิ่มระยะมันก็ไม่ได้มีผลกับ damage อะไร แล้วเดี๋ยวมี skill ให้กดด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า skill มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอฟาร์มตรงฟาร์มตังก่อนนะ คลิปรีวิวนี่ก็เป็นคลิปง่ายๆนะ สบายๆ สไตล์ Fluke F0Rever นะ นี่ เอาลงไปเลยนะ skill แรกก็จะเป็นนี่นะ เป็นอ่าสายเวทสีฟ้านะ ไม่รู้เขาเรียกงี้หรือเปล่านะ ไม่ได้ดูอนิเมะของมันนะจูจูสึปะเออ ไม่ได้ดูเลยนะ ดูดูซีซั่นหนึ่งนะ อืม ซีซั่นแรก แค่นั้นเอง <laughs> ก็ประมาณนั้น วางได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณอ่ะสามตัวนะ วางได้สามตัว โอเค เป็นตัวที่ damage เยอะที่สุดแล้วนะครับในเกม ถ้าไม่นับว่าตัวอื่นมันมี buff มีหรือมีมีเอ่อ buff ลุง buff buff โบนัสอะไรอย่างงี้นะ เออ ถ้าตัวอื่นมี buff โบนัสด้วยก็ก็ ก็ ก็ไม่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 จะไปนับทำไมอ่ะเออ ก็นับไอ้นับตัวที่มันไม่มีสิ เออ โอเค อัพเสร็จแล้ว เอ้ย อัพตันหมดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้กันไว้สี่ตัว โอเค อ่ะ stat ของพี่เนี่ยก็จะมีเป็น เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ ว่าพี่ปิดไอ้นี่เรียง โอเค ปิดแล้ว stat เนี่ยก็จะเป็น damage เนี่ยเป็น S นะ สามพัน วางครั้งแรกก็ สามพันหนึ่งร้อย นะ เลเวล หกสิบ แล้ว แล้วก็ อ่า cooldown cooldown ก็จะเป็น สี่จุดเก้า วิ เป็น stat S นะ แล้วก็ระยะเนี่ยเป็น ยี่สิบห้า เนาะ stat Z C นั่นเองนะครับ โอเค อัพขั้นถัดไปเลย สองพันห้าร้อย เนาะ สามพันสี่ร้อย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายเวทสีแดงนะ สายเวทสีสีแดงนี่คืออะไร ทวนเนาะ ทวนปะ หมุน หมุน หมุนทวน เออ อะไรอย่างงี้ปะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดู อ่ะ อันนี้ก็ยัง อันนี้ก็ยังเป็นสี สีฟ้าอยู่นะ skill มันก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ สีฟ้า ตึม หมุนหมุนมา หมุนหมุนมา แล้วก็ระเบิดลง ตึม โอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ skill ติดตัวมันคร่าวๆนะ ก็จะเป็น damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แต่ว่าไอ้ cooldown เนี่ยจะลดลงเนาะ อะไรก็ไม่รู้นะ ก็ลองไปแปลไปศึกษาเอา ไปศึกษาเอานะครับ พี่ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องนี้ เผื่อมีเด็กมาดู เผื่อ เผื่อมีอะไรมาเงี้ย เดี๋ยวเขาจะงงเอา ส่วน skill ติดตัวถัดไปเนี่ยต้องการเวลแปด ก็คืออัปเกรดแปดนั่นเอง เดี๋ยวรออัปเกรดแปดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดู skill นี้กันก่อนนะครับ skill นี้จะเป็นการตีแบบเป็นทางตรงนะครับ อ่า นี่ เป็นปล่อยอะไรไม่รู้แดงๆนะครับ ก็เป็นทางตรงเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อัพต่อก็จะยังไม่มีอะไร แล้วก็อัพต่อก็ยังไม่มีอะไร แล้วก็จะเพิ่มเป็นสีม่วงมานะครับ มีแดงกับม่วง อ่า มีแดงแล้วก็ต้องมีม่วงหรือเปล่าอันนี้ อ่า อัพเลยครับ นี่ ไสยเวท ไสยเวทอะไรนะ หมุน หมุนตาม ไสยเวทหมุนตามสีฟ้า ไสยเวทหมุนทวนสีแดง แล้วก็อ่าสักอย่างเนี่ย เพราะว่าพี่ไม่ได้ดูนะ ขออภัยนะสำหรับข้อมูล เออ พี่ไม่ได้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราอัพต่อเลย อ่า ต่อไปเป็นวอยเหรอ อืม ก็คือเหมือนจะเป็นลูกใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นลูกเล็กแค่นี้ปะ อ่า ลูกเล็กหรือเปล่าไม่รู้ แต่พอเพิ่มเข้าไปปุ๊บ เออ มันก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเปลี่ยนอะไร แต่มี skill ให้กดแล้วนะครับ อ๋อ skill คืออันนี้ อ๋อ ไอ อันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ อ่า อันนี้ไม่เปลี่ยนเนาะ ไอ้ท่าแบบนี้ไม่เปลี่ยน แต่ว่ามี skill ให้กดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกดกันทีหลัง รอก่อน เป็น Max Purple สีม่วงแบบเต็มระบบนะครับ ก็จะกลายเป็น Full AOE ทันที แล้วดู บัม หมดแมป พี่บอกเลยว่าตัวนี้คือที่เด็ด ควร EVO เลย ควร EVO เลยอะเนี่ย ดูดิ ว้าว บัม บอสเลือดครึ่ง บอสหายไปครึ่งหลอด แต่ว่าเสียหนึ่งอย่างคือมัน มัน cooldown นานเกินครับ สิบวินะ อ่ะ เดี๋ยวอัพต่อ นี่นะ ก็ตันอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะ อ่ะ ตีเลขกลมๆก็ประมาณ สี่หมื่น ถ้าใครมี stat ดีๆ แต่ของพี่เนี่ย stat แค่ S เนาะ อืม stat แค่ S ถ้าใครมี stat ดีๆก็ อ่า อาจจะราวๆ สี่หมื่น ก็ตีซะ สี่หมื่น และที่สำคัญมี skill ให้กด เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่กลางอาณาเขตป่ะ เดี๋ยวพี่รอ รอไอ้นี่ก่อน นี่ อ่ะ สังเกตว่ามอนจะหยุดเดิน ยกเว้นมอนที่เดินเข้ามาใหม่จาก อ่า จากในข้างในอ่ะ แล้วก็บอสก็จะไม่หยุด เมื่อกี้เห็นบอสเดินไป อืม ก็ถามว่ากดแล้วได้อะไร ก็นี่เลยครับ <coughs> นี่เลยครับ นี่ลดลงนะ ลดลง เมื่อ เหมือน เหมือนว่าเมื่ออยู่ในอาณาเขตอะไรเงี้ย ก็จะอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ก็ลองดูเอา เพราะว่าพี่ขออภัยนะ ถ้าไม่ได้แบบรีวิวแบบอะไรอะ รีวิวแบบว่า โอ้ ลงรายละเอียดต้องอย่างงู้นต้องอย่างงี้ คือพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เน้นเล่นอย่างเดียว ไม่ได้ ไม่ได้เน้นอะไร เน้น เน้นเล่นอย่างเดียว อืม เน้น เน้นเล่นอย่างเดียวไม่ได้เน้นอะไรเลยนะ ก็ แบบบางทีช่องพี่มีแต่เด็กไง ตอนมา stream ทีไรก็มีแต่เด็กทุกทีก็เลยเออ ไม่ต้องไม่ได้ลงรายละเอียดแล้วกัน ถ้า ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ลองเอาไปแปลลองเอาไปศึกษาดูนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือ skill ติดตัวของมัน เนาะ ส่วนการรีวิวของพี่จริงๆแล้วเนี่ย พี่อยากจะให้ดูแค่ว่า skill มันเป็นยังไง มันตีแบบไหน ตี Full AOE หรือตี Second AOE หรือตีเป็นทรงกลวย ตีเป็นทรงแบบตรง ตีเป็นยังไง อะไรประมาณนี้มากกว่า แล้ว damage เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ อืม เพื่อให้วิทยาการในการ อ่า ทุกคนไป EVO กันเนาะว่ามันน่า EVO ไหม ซึ่งโกโจเนี่ยบอกเลยว่าโคตรน่า EVO ครับ นี่เดี๋ยวเอาใหม่ พึบ นี่ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ดูดิ ดูดิ โห ไอมอนที่อยู่ข้างในตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะหยุดเดินนะ แต่ว่ามอนที่เพิ่ง เพิ่งเดินเข้ามาเนี่ยมันก็ยังเดินได้อยู่ เหมือนว่ามันอาณาเขตของมันก็อยู่ตรงแค่ในวงนะ อืม พอหยุดเดินแล้วเนี่ย damage จะเพิ่มเป็นห้าหมื่นด้วยนะของพี่ อ่า เดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบหนึ่งด้วยกัน นี่ วางได้ วางได้สามตัวนะครับผม นี่ นี่ วาง เดี๋ยววางเพิ่มให้ นี่ วางได้สามตัวนะครับ ประมาณนี้ เนาะ อืม วางได้สามตัวครับ ก็ลองอ่านดูนะ skill ติดตัว พี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ไม่ได้ศึกษา <laughs> แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆว่าวงมันเป็นยังไงกว้างไหมหรือยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กดูนะให้เด็กดู อืม <coughs> เน้นให้เด็กดู ไม่ต้องมาดรามงดราม่าว่าเอ้ยพี่แม่งก่อนจะมารีวิวไม่ไม่ศึกษาวะก็พี่อยากพี่อยากรีวิวแบบเนี้ยอืมจะทำไมหรออันนี้มันช่องพี่อ่ะอืมแค่นั้นแหละ เออ มาเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ มาแล้วปุ๊บ อ่า เห็นปะมอนจะหยุดเดิน แต่ถ้ามอนตัวไหนที่มาจากข้างในในยานอ่ะ มันก็ยังเดินได้อยู่ แล้ว damage ก็เปลี่ยนเป็นห้าหมื่นสามครับ นี่ เห็นไหม อ่า แล้วก็ลดลงเมื่ออาณาเขตสิ้นสุดหมด อ่า โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็ไปจบ จบทุย ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวโกโจนะครับ ก็เท่ดีนะครับ ก็เท่ดีนะครับ skill มันค่อนข้างที่จะเท่เลยล่ะ อลังการนะครับ อืม ก็ Full AOE ตัวที่สามของ map แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ตัวที่สามหรือเปล่า เพราะว่าไออดูขาดพี่ยังไม่ได้นะ ก็ไม่รู้ว่ามัน Full AOE ไหม แต่ก็ไม่ไม่หรอกมั้ง โอเค เดี๋ยวพี่ขอจบ การรีวิวโกโจแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอไปฟาร์มตัวอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับ การรีวิวของพี่ก็ประมาณนี้แหละ จะให้มารีวิวดูไอเนี่ยแค่ไอนี่เฉยๆนี่แหละ <laughs> เออ รีวิวดูดัมมง damage skill ให้กดไหม หรือว่าตีวงเป็นยังไง ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคสำหรับโกโจเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมารีวิวตัวอะไรเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโกโจนะครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ